คำนวณง่ายๆอย่างน้อยเดินสายไฟในบ้านเงี้ยนะครับได้นะครับ เนี่ยควรที่จะนี่คือเป้าหมายต้อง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 สามารถที่จะเดิน เดินสายไฟเองได้นะครับอย่างน้อยในในบ้านเราด้วยแหละนะครับแก้ปัญหาได้ เรามาดูนะครับสายเมนสายป้อนวงจรย่อย อะไรเรียกว่าสายเมน อะไรเรียกว่าสายป้อนอะไรเรียกว่าวงจรย่อย อืม ไล่จากข้างบนขึ้นไป ข้างบนขึ้นไป สายวงจรย่อย สายวงจรย่อย ห้องเนี้ยห้องเนี้ย เราเราไล่ดูอันเล็กที่สุด วงจรย่อยของห้องนี้มีอะไรบ้างครับ โหลดอ่าโหลดโหลดที่ใช้วงจรย่อยมีอะไร
หลอดไฟเนี่ยพัดลม
อ่าหลอดไฟ พัดลมถูกไหม
เข้ารับ
เต้ารับต่างๆนี่แหละเนี่ยเนี่ยนี่คือวงจรย่อยนี่คือเนี่ยเนี่ย เนี่ยเข้าสู่โหลดวงจรย่อยวงจรย่อยพวกเนี้ย อะไรเป็นตัวป้องกันนะเราอะไรเป็นตัวป้องกันอะไรนะ
เบเกอร์ เบเกอร์
เบเกอร์อยู่ไหน
เบเกอร์อยู่ตู้
อ่าเห็นนะ เห็นนะเห็นนะเพราะในตัวป้องกันนี่แหละนะก็มีเครื่องป้องกันเนี่ย ป้องกันอะไรอ่ะเครื่องป้องกันเครื่องป้องกันอะไร
การกระแสไฟฟ้า
ป้องกันกระแสเกินนะครับพวก circuit breaker พวกฟิวส์เนี่ยคือคือว่าเครื่องป้องกันกระแสเกิน กับชื่อนะ นะครับเบรกเกอร์ที่เราเห็นนะหรือฟิวส์หรืออะไรก็ตามเนี่ยเรียกว่าเครื่องป้องกันกระแสเกิน
คืนนี่ลูกปืนหมุนริ้วๆเนี่ย
ไม่เลยตัวนี้ เครื่องป้องกันกระแสเกินนะครับ ตัวเครื่องป้องกันกระแสเกินเลยที่เราเห็นในเนี่ยมันจะมี main อยู่ตัวหนึ่ง เบรกเกอร์ตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นมันจะรวมอยู่ในตู้ถูกไหมเบรกเกอร์ใหญ่ตัวหนึ่งคุมคุมเบรกเกอร์ย่อยถูกไหมแบบเนี้ยแบบเนี้ย ต้องครับแบบนี้นะ ส่วนแล้วแต่กี่วงจรแล้วแต่เขาออกแบบ ห้าวงจรหกวงจร สามสิบวงจรรวมถึง วงจรย่อยจนถึง มากสุดเท่าไหร่ สี่สิบสองวงจรนะ หลอดย่อยนะใหญ่ๆนะ นะครับมาถึงตรงนี้คือเรียกว่าแผงจ่ายไฟ panel board panel board ก็คือที่เราเห็น นะครับที่เราเห็นอาจจะมีอะไรอ่ะ มีหลอดไฟโชว์ก็ได้โชว์การทำงาน มีมิเตอร์มีเครื่องอะไรมิเตอร์ โวลต์มิเตอร์แอมมิเตอร์เพื่อให้รู้ว่า ห้องนี้มีไฟเข้ากี่โวลต์ แล้วมีกระแสกระแสมีโหลดที่ใช้ใช้งานอยู่ใช้กระแสเท่าไหร่นะครับก็จะมีตัวบอกนะครับ เนี่ยเนี่ยคือตรงนี้ แผงจ่ายไฟหรือ panel board อ่ะ panel board คือตัวไหนฮะ
ตัวนู้นครับ
ตัวไหน
ตัวนู้นครับ
ตัวนี้หรือตัวโน้น
ตัวนู้นตัวในครับ ตัวในครับตัวนอกไม่ได้ใช้ครับ
ตัวเราไม่ได้ใช้ถูกไหมแสดงว่าห้องนี้ใช้แค่เบรกเกอร์คุมแค่ตัวเดียวอ่ะถูกไหม
น่าจะใช่
จริงๆแล้วมันต้องเป็นการคุม ห้องนี้อาจจะต้องสองสองสองวงจรก็ได้นะครับก็คือ
มีตรงกระไดอีกชุดหนึ่งอาจารย์
อืมก็แล้วแล้วแต่ก็คือในใน panel board ตรงเนี้ยเราอาจจะเป็นสองวงจรก็ได้ห้องมันเล็ก
วงจรกระได
ไว้ให้ตรงนู้นเลยตู้ใหญ่ตู้ใหญ่
อาจจะเป็นวงจร power วงจรกำลังกับวงจรแสงสว่าง
อ่า
วงจรกำลังก็
พวกโหลดต่างๆพวกปลั๊กเข้า
อ่าพวกปลั๊ก ถูกไหม
เข้า
ส่วนวงจรแสงสว่างก็คือ
หลอดไฟ
แล้วก็อาจจะเป็นสามวงจรก็ได้เป็นวงจรของเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกตัวหนึ่ง เนี่ยจะเป็นชุดนี้ถูกไหม นะครับก็จะมีเบรกเกอร์คุม เบรกเกอร์ตัวแม่คุมตัวลูกก็แจกจ่ายไปแต่ละวงจรไป
ก็ขออีกจุดหนึ่งตอนเมื่อเช้า
นะครับ
ของพี่ศักดายืมพี่ศักดา
เพราะฉะนั้นถามว่า ห้องนี้ นะครับสมมติว่าเป็นของห้องนี้นะครับอันนี้เราใช้ควบคุมอะไรนะ
ภูมิแสงสว่าง
ไฟฟ้า แสงสว่างนะครับอันนี้คือไฟฟ้า
พัดลมปลั๊ก
กำลังอันนี้คือ เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าเนาะ อ่าสมมติว่ามีอยู่สาม วงจรย่อยมีสามตัวนะครับก็ใช้เบรกเกอร์คุม สามตัว นะ แยกจากกันมันจะมี มันจะได้ไม่ไม่ซับซ้อนไม่เอ่อเวลาการทำงานแต่ละอย่างสมมติว่า
อะไรเสียก็
ใช่เราต้องการซ่อมระบบไฟฟ้าแสงสว่างเราก็ตัดเฉพาะไฟฟ้าแสงสว่างออกซะ ตัวอื่นยังใช้งานได้อยู่ไหม
ได้อยู่
ยังได้อยู่นะครับอันนี้คือประโยชน์ของมันนะครับแล้วก็สามารถใช้ได้เพราะฉะนั้นมันจะมีแผงจ่ายไฟคือตัวโน้น จ่ายมาสามวงจรย่อย พอได้สามวงจรย่อยปุ๊บ